อาร์เซนอลครับเดินเครื่องเสริมทัพล่วงหน้าเมื่อมีรายงานว่าอันเดรีย แบร์ต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ครับได้พบกับเอเย่นต์ของนิโก้ วิลเลียมปีกจากแอตเลติกบิลเบาเพื่อพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเข้ารับตำแหน่งผอ.กีฬาอย่างเป็นทางการครับแบร์ต้าก็เตรียมตัวทำงานอย่างใกล้ชิดกับมิเกล อาร์เตต้าเพื่อเฟ้นหานักเตะใหม่เข้าสู่ถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมโดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุกที่ต้องการเสริมเป็นพิเศษครับเพื่อยกระดับขุมกำลังให้พร้อมลุยทุกรายการในฤดูกาลหน้า โดยชื่อของนิโก้ วิลเลียมครับโผล่มาในลิสต์นักเตะเป้าหมายอันดับต้นๆหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับบิลเบานะครับด้านอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในสัญญาของวิลเลียมกับบิลเบาครับแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่ก็คือค่าเหนื่อยซึ่งอาจจะสูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นครับไอ้ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนับว่าเกินเพดานค่าเหนื่อยของอาร์เซนอลในปัจจุบันอาจทำให้ดีลนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับโดยเฉพาะในแง่ของโครงสร้างทางการเงินของทีมและผลกระทบในห้องแต่งตัวไม่ใช่แต่อาร์เซนอลเท่านั้นครับที่แสดงความสนใจยังมีอีกหลายทีมจากพรีเมียร์ลีกและยุโรปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทำให้การเจรจาดึงตัววิลเลียมอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเดอะกันเนอร์ครับแต่การเริ่มต้นด้วยชื่อของนิโก้ วิลเลียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญว่าอาร์เซนอลต้องการยกระดับทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้าทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหากสามารถปิดดีลได้สำเร็จครับวิลเลียมจะเป็นการเสริมทัพที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยครับสำหรับสาวกทีมปืนใหญ่และอาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในแนวรุกที่ทีมต้องการมาตลอด